สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยแน่นอนนะครับว่าผมจะต้องพูดถึงน้องๆสมาชิกวง CGM48 อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ผมก็จะพูดถึงน้องที่ ผมชื่นชอบมากที่สุดจนยกให้เป็นคามิโอชิทางฝั่ง CGM48 นะครับก็คือน้อง ปิ๊งพินพนาแสงบุญนั่นเองนะครับก็ถ้าใครตาม เพจผมตามคลิปผมอยู่เนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าผมชื่นชอบน้องปิ๊งมา แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่น้อง ไลฟ์ครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าน้องมีเสน่ห์ในความเป็นสาวเมืองเหนือสาวล้านนาอย่างแท้จริงนะครับก็ อู้กำเมืองตลอดเวลาเลยนะครับแต่ว่า นอกจากการอู้กำเมืองแล้วเนี่ยเรื่องที่น้องเล่าต่างๆเนี่ยมันก็สนุกสนานเพลิดเพลินมากนะครับแล้วก็ ที่แตก ต่างไปจากการเล่าเรื่องธรรมดาก็คือ ทุกครั้งถ้าใครได้ดูในน้องไลฟ์ครั้งแรกๆนะครับก็จะรู้ว่าทุกครั้งเวลาที่น้องพูดแล้วน้องรู้สึกว่าคนฟังไม่เข้าใจในสิ่งที่น้องพูดเนี่ย น้องก็จะหยิบกระดาษหยิบปากกามา วาดรูป ให้ทุกคนดูว่าน้องพูดถึงอะไรนะครับก็ เนี่ยแหละครับคือเสน่ห์ของน้องนะครับแล้วก็มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เริ่มรักแล้วก็ผูกพันกับน้องปิ๊ง ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจน จนรู้สึกว่าอยากจะเออถ้ามีของรอบๆตัวเราเนี่ยคืออยากจะเสกให้มันเป็นของดีๆ ให้น้อง ให้หมดเลยนะครับเหมือนเพลงไม้วิเศษของ พี่มอสนะครับที่เขาพี่มอสร้องว่าหากว่าฉันมีไม้วิเศษ เสกอะไรได้เอง อยากจะขอเสกของที่มี เป็นอะไรดีๆให้เธอ เสกให้ฟ้าเป็นรถสปอร์ต เสกแมงปอให้เป็นเครื่องบิน เสกใบไม้ให้เปลี่ยนเป็นเรือแล่นไป นะครับก็เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่ามันเพราะมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากไปร้องเพลงนี้ให้น้องปิงฟังจริงๆนะคือแบบมันความหมายมันได้จริงๆนะครับแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในขณะที่เราหวังดีอยากจะมอบสิ่งดีๆให้น้องเนี่ยตัวน้องเองก็ไม่ได้อยู่อยู่นิ่งเฉยๆรอความหวังดีจากผู้คนนะครับตัวน้องก็ สร้างสิ่งดีๆให้แก่ตัวเองด้วยด้วยของวิเศษที่น้องมีอยู่กับตัวก็คือปากกาวิเศษ นั่นเองนะครับโดราเอมอนตอน ปากกาวิเศษวาดอนาคตนะครับ คือทุกคนอาจจะนึกว่าที่ น้องปิ๊งเนี่ยได้ ปากกาวิเศษจากโดย โดราเอมอนไปหรือเปล่าหรือว่า น้องไปร้องไห้งอแงขอ ปากกาวิเศษ จาก พี่ม่อนหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับ น้อง ใช้ ปากกาของตัวเองนี่แหละสร้างอนาคตให้ตัวเองนะครับก็อย่างที่เล่าไปนั่นแหละว่า ในช่วงแรกๆที่น้องไลฟ์เนี่ยน้องก็ใช้ปากกาวาดรูปนู่นนี่นั่นตลอดให้แฟนคลับได้เห็นว่าน้องมีฝีมืออย่างไรใช่ไหมครับก็สามารถดึงดูดแฟนคลับเข้ามาวาดเอ้ยไม่ใช่เข้ามาวาดเข้ามาชื่นชมน้องได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ยน้องก็ไม่ได้หยุดวาดรูปนะครับน้องก็คือวาด ต่อมาเรื่อยๆนะครับเวลารู้สึกว่าอะไรมีอะไรน่าวาดน้องก็วาดนะครับอย่างเช่นดู เอ็ม วี ของ Capture น้องก็วาดนะครับดู เอ็ม วี โดดิดงอะไรน้องก็วาด นะครับแล้วก็วาดนู่นวาดนี่มาเรื่อยๆเลยนะครับภาพเหมือนบ้างภาพในจินตนาการบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ทำให้ทุกคนจดจำได้ดีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วน้องก็ไม่ได้วาดเฉยๆนะครับน้องก็ยัง ทำคลิปเพื่อสอนเทคนิค ต่างๆให้ คนที่เข้ามาดูเนี่ยนำเทคนิคเหล่านี้ไป ไปปรับใช้กับตัวเองได้ด้วยนะครับซึ่ง ถึงขั้นทำคลิปทำเทค สอนเทคนิคการวาดรูปได้เนี่ยผมทุกคนน่าจะคิดว่า โอ้น้องต้องศึกษาจาก มาดีมากๆจากมีคนมาสอนแบบตัวต่อตัวหรืออะไรหรือเปล่านะครับจ้าง ศิลปินชื่อดังมาสอนตัวต่อตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ความตอบคือไม่ใช่นะครับน้อง ศึกษา ด้วยตัวเองล้วนๆนะครับไม่เคยไปลงคอร์สเรียนที่ไหนเลยนะครับก็อาศัย ครูพักลักจำศึกษาเอาด้วยตัวเองเอาตลอดนะครับแล้วก็ มีการประยุกต์ปรับใช้อยู่ตลอดเวลานะครับน้องก็ไม่ได้เก่งแค่วาดรูปด้วยปากกาลงกระดาษอย่างเดียวนะครับใน โปรแกรมวาดรูปในแท็บเล็ตเนี่ยน้องก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับน้องไม่มีปากกาแท็บเล็ต สำหรับวาดรูปน้องก็ใช้นิ้วใช้มือจิ้มไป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 เอาเนี่ยแหละแล้วภาพมันก็ออกมาสวยได้อย่างที่ ทุกคนน่าจะเคยได้ดูคลิปกันที่น้องทำให้ดูนะครับก็เป็นเรื่องที่ดี งามมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ เวลามันก็ผ่านไป เรื่อยๆเนี่ยแหละครับ น้องก็ นอกจากเรื่องของการวาดรูปแล้วน้องก็ยังพัฒนาในสิ่งอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการร้องการเต้นที่ช่วงแรกน้องก็อาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่ น้องก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ค่อนข้าง สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แล้ว เนี่ยแหละครับเรื่องของ คำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจเนี่ยมันก็เป็น เรื่องจริงนะครับ สิ่งที่น้องสร้างมาตลอดเนี่ยมันเริ่มส่งผลให้เห็นและเมื่อประมาณไม่กี่อาทิตย์ก่อนนะครับ มีรายการรายการหนึ่งของฝั่งญี่ปุ่นเขาเนี่ยฝั่ง ต้นสังกัดทาง เอ เค บี สี่สิบแปด เอ เค เอส เนี่ยเขา จัดรายการรายการหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ Member สี่สิบแปด กรุ๊ปจากทั่วโลกเนี่ยทั่วโลกนะครับ มารวมตัวกันผ่านทางซูมเนี่ยแหละร่วมร่วมรายการกัน แล้วก็ น้องปิงก็มีโอกาสได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมรายการนี้ด้วย แล้วก็เขาจะมี เล่นเกมกันนะครับ คือให้ member แต่ละคนวาดรูปอวัยวะส่วนหนึ่ง เอาออกมานะครับ แล้วก็ คือน้องปิงเนี่ยได้ส่วนของขา น้องก็ลองวาดไป ซึ่งมันเป็นแบบน้องวาดสิ่งที่น้องถนัดอ่ะน้องชอบศึกษา anatomy แล้วก็วาดออกมาแบบเป็นขาที่แบบขาเหมือนขามนุษย์จริงๆอ่ะนะครับ ก็ สิ่งพอพอน้องวาดออกไปเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยก็คือ member ฝั่ง สี่สิบแปด กรุ๊ปทุกคนเนี่ยร้องว้าวกันเลยแบบทึ่งในความสามารถน้องๆนะครับ ก็ หลักฐานมันมีอยู่นะ ก็ไปดูกันได้หรือว่าอ่านที่รีนาโพสก็ได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ แต่ว่า เราก็ผมเองก็คิดว่าเออพอวาดเสร็จแค่นั้นมันก็จบใช่ไหมครับ สรุปมันไม่ใช่นะครับ เมื่อวานนี้น้องปิงได้ ลงแจ้งข่าวดีให้กับทุกคนว่า เออ ไอรูปที่น้องวาดเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เอา จับมารวมตัวกันโดยให้ member อีกคนเนี่ยสั่งวาดโดยที่ยังคง character สิ่งที่น้องวาดไว้แล้วก็มารวมกันเป็นตัวเหมือนตัวมัสคอตของงาน Asia Festival ที่จะจัดในไม่กี่วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น โอ้เรื่องที่ น่ายินดี น่าเป็นเกียรติแก่น้องปิงมากจริงนะครับ คือโอ้ถ้าใครได้ดูเซนไปช่วงแรกๆ แล้วเห็นน้องปิงช่วงที่ ยังกลัวการร้องเพลง ครูให้เรียกไปร้องเพลงหน้าชั้นก็ยังกลัวบอกว่า ไม่ชอบร้องเพลงอยู่ แล้วตอนนี้น้องพัฒนาได้มาถึง มาถึงตรงนี้แล้วมาถึงตรงที่ member ฝั่งญี่ปุ่น ทางต้นสกัดสังกัดของญี่ปุ่นเขายอมรับฝีมือของน้องได้เนี่ยมัน มันถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ก็ผมในฐานะที่คามิน้องเนี่ยผมแบบชื่นใจมากๆนะครับ ก็ รู้สึกดีใจจริงๆที่น้องปิ๊งก้าวไกลมาได้ถึงขั้นนี้นะครับก็ ปากกาวิเศษของน้องมันพาน้องมาถึงจุดนี้ไม่ใช่สิต้องบอกว่าความขยันความตั้งใจความมุ่งมั่นของน้องเนี่ยมันพาน้องมา ถึงจุดนี้ได้จริงๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องปิงกันด้วยนะครับผมเชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ